ดื่มโปรหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมีวิตามิน บี สาม บี หก และ บี สิบสอง ชาร์จพลังของคุณให้เต็มที่กับทุกงานครับ วันนี้ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินและแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ โอ้ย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 พี่อะไร
เอาละครับยอดมงคลนี่ประเภทผู้พิชิตความเจ็บปวดเหมือนกันนะครับโดนแข้งซ้ายหมัดซ้ายไปเยอะแต่ก็ยังคงเบียดเข้าหาไม่ตกใจเลยครับจิ้มท้องจิ้มหน้าชวนทะเลาะไปเรื่อยเพชรกาฬสินธุ์จะยุบจะย่นไม่ได้โอ้โหดอกนี้นี่ฉายโคงเน้นๆครับถึงกับกระเด็นเทถลาติดเชือกไปเลยครับ
เตะหมุนเลยนะครับเอาละครับคู่นี้อ่าซ้าย ซ้ายกางเกงสีแดงครับขวาหนักทุกลูกกางเกงสีน้ำเงินครับใครน็อกใครครับซ้ายไปเพชรกาฬสินธุ์มีหมัดซ้ายจิ้มด้วยครับอ่ายอดมงคล วงใน วงในตีได้ไหมตีได้ไหมล็อกแล้วยังยังยังตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหไฟแดงครับไฟแดงมาได้ลูกแม่นได้ลูกแม่นครับน้ำเงินได้ลูกหนักเดี๋ยวต้องดูครับมาใครใครจะโดนของใครก่อนครับมาแกจิ้มซ้ายตรงๆสวยครับ โอ้โหดูครับ มาตอนนี้ยกสามผ่านมาครึ่งทางพี่อาลีอุ้ยเดาไม่ออกนี้ครับคู่นี้
โอ้โหเบียดเข้าไปนี่เพชรกาฬสินธุ์ไม่มีตกใจด้วยนะครับแล้วก็แข้งซ้ายยาวๆนี่ทำงานได้ดีเหลือเกินวันนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายทิ่มเข้าไปเอายอดมงคลขยับเข้าหาหมายมันหมัดเดียวนะครับยอดมงคลนี่บอกขอหมัดเดียวแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสเข้าไปเอาแล้วครับทิ่มลำตัว พอพอทิ่มลำตัวได้นี่เสียงฮือเลยครับในเวที
อ้าวหนักนะครับยอดมงคลหนักนะครับอ่าโดนไม่โดนโดนไม่โดนขวางแล้วอ้าวขวางแล้วตี โอ้น้ำน้ำเงินนี่หนักทุกลูกนะครับประมาทไม่ได้ครับเดินอ้าวอาการอาการอาการไม่ดีอาการไม่ดีเพชรกาฬสินธุ์ครับโดนชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ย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  คุณออส โอ้โหนี่ครับมาเต็มคาราเบลเลยพี่อาลีตอนนี้ยกสามยกสาม
เรียกว่าโดนทิ่มลำตัวไปนั่นจุดเกิดเหตุเลยนะครับหลังจากนี่แหละครับมาอีกแล้วลำตัวโอ้โหเรียกว่าจุกแล้วครับเต็มคาราเบลอย่างที่บอกแล้วครับดูนะครับเอาเบียดเข้าไปพยายามจะเช็คบินให้ได้นะครับยอดมงคลโอ้โหแต่ว่ามีบวกเหมือนกันเพชรกาฬสินธุ์ไม่ยอมไหวไม่ไหวทนไหวไม่ไหวใครจะแก่งใครจะเหนียวกว่ากันแล้วครับออส
อ่ะตอนนี้ไม่มีตำราแล้วครับเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนจุดโฟกัสก่อนกันเอ้าเอ้าโดนโดนเหมือนกันยอดมงคลเอาเอาเอาขาปัดขาปัดครับตั้งหลักได้แล้วตั้งหลักได้แล้วบวกกันครับในช่วงท้าย
โอ้โหนี่ครับแหมคนหนึ่งแม่นคนหนึ่งหนักเอานี่ครับโอ้โหลำตัวโอ้โหแต่ว่าแหมเข้ามาแจมด้วยครับ
โอ้โหดูว่าเพชรกาฬสินธุ์ก็เริ่มฝืนแล้วนะครับออกแข้งแทงเข่าโต้คืนดูว่ายอดมงคลเบียดเข้าหานะครับเน้นหนักที่ลำตัวแล้วตอนนี้เพชรกาฬสินธุ์นี่โดนเข้าไปลำตัวนี่ทำ
สจโต้งปลาจีนเจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ต่างศึกต่างสายนะครับคู่รองครับกุมารดอยกับเสาโท คู่เอกครับสมิงเดชกับทองน้อยชมฟรีนะครับชมฟรีเสาร์หน้า สิบสอง พฤศจิกายนที่ตลาดล้านเมืองจังหวัดเชียงรายรายการใหญ่ครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมถึงกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครับ
มาตามกันต่อในยกที่สี่นะครับยังคงเดินเหมือนเดิมยอดมงคล โอ้โหสโลบัตชัวร์นะครับอาวุธนั้นแรงทุกลูกเพชรกาฬสินธุ์เริ่มฝืนมีสายยาวๆหมัดหน้านี่แย่เอาไว้ไม่ปะทะด้วยตีนะครับซ้ายโอ้โหแข้งซ้ายนี่ถือว่าเนียนตาเหลือเกินนะครับเพชรกาฬสินธุ์เริ่มจะปล้ำในยอดมงคลก็ไล่แขนแล้วก็ตีสู้ด้วยครับ
อ่ะตอนนี้วัดดวงแล้วนะครับเพชรกาฬสินธุ์ให้น้ำให้ท่าก็ดูจะฝืนฝืนขึ้นมาครับอ้าวศอกไปชนอย่างเดียวยอดมงคลตีตีได้ไหมว่ายัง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 ตีไม่ชัดเจนยังไม่ต่อเนื่องกรรมการแยกก่อนเลยครับ
นี่ครับ ว่ากีฬาสดบันเทิงดี True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นี่ครับมวยมันวันศุกร์อ้าวถ้าเดินช้านี่เดินช้าเดี๋ยวซ้ายมานะครับเดินช้าเดี๋ยวซ้ายมายอดมงคลโอ้โหมาสะเทินเลยไม่สนชนอย่างเดียว
โอ้โหสายแต่ละดอกนี่เรียกว่าสถานทั้งตัวเหมือนกันยอดมงคล โดนเข้าไปนะครับแต่ยังพุ่งเข้าหาเบียดเข้าหาหมายมั่นปั้นมือที่จะเช็คบินให้ได้นะครับโดยเฉพาะลูกต่อยลำตัวขยับเข้าหาแต่ว่าเพชรกาฬสินธุ์นี่ไม่ตกใจซ้ายซ้ายคอยสกัดเอาไว้ดูขอหมัดเดียวหรือเปล่านะครับเบียดเข้าหาเพชรกาฬสินธุ์นี่มีหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้โอ้โหทรงนี้นี่ถ้าอาวุธน้อยแบบนี้นี่เหนื่อยแล้วครับ
อ่ะกว่าจะเดินเข้าไปถึงตัวของเพชรกาฬสินธุ์ก็ต้องโดนซ้ายก่อนนะครับยอดมงคล อ่ะนักลงทุนอยู่แล้วครับเพชรกาฬสินธุ์อ่ะออกมาจับได้ซ้ายครับแหม่เฉียวหน้าไปยอดโอ้โหซ้ายอีกแล้วครับอ้าววงในวงในตีได้ไหมมาตีได้ไหมครับมามันมันมันใกล้เชือกมันยังยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมาบรรยากาศสดๆที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตตอนนี้มหาเสียงเชียร์อื้ออึงเลยเดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินเดี๋ยวน้ำเงินนี่ครับมาไฟแดงได้ลูกแม่นได้ลูกแม่นแต่น้ำเงินได้หนักนี่ครับมาใครจะโดนของใครก่อนครับ
สถานการณ์นี้พลิกไปพลิกมาจริงๆนะครับมวยคู่นี้อยู่ที่ว่าจังหวะใครจะฉายได้อาวุธสวยๆนะครับเดินขยับเข้าไปก็จริงยอดมงคลเพชรกาฬสินธุ์นี่มีแข้งซ้ายนะครับคอยดักนี่นะครับแล้วก็หมัดซ้ายนี่ทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็แข้งซ้ายวงในจะปล้ำตีตีนี่ตีได้ไม่ชัดเจนแล้วครับเพชรกาฬสินธุ์ก็คอยไล่แขนล็อกแขนเอาไว้ด้วยครับ
โอ้โหคู่นี้กลายเป็นของดีนะครับ อ่าเพชรกาฬสินธุ์ได้ฝีมือครับลูกชัดเจนครับอ่ายอดมงคลแข็งแรงเดินตื้ออ่าติดตัวไหมหมัดไปครับโดนซ้ายอ้าวจิ้มจิ้มแม่เนี่ยครับหมัดซ้ายแกจิ้มกี่หมัดนี่เข้าทุกหมัดเลยครับ
โอ้โห นี่ครับแหมจิ้มให้พาวงจิ้มให้พาวสากลระดับใหญ่ระดับแชมเปี้ยนนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ของสหพันธ์มวยแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ บี เอฟ ในรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ครับระหว่างอนุชัย ซี พี เอฟ เจ้าของแชมป์นะครับหรือว่าชื่อเดิมก็เจ้าอันผาดรถสวยจากเจ็ดสายพลิ้วเนี่ยแหละครับหาจอมฝีมือครับเจอกับผู้ท้าชิงมาสุดแกร่งเลยครับผู้ท้าชิงจากอูกันดานะครับพุธนี้ครับ เก้า พฤศจิกายนศึก ซี พี เอฟ ยอดมวยโลก ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ หกโมงเย็นเป็นต้นไป
เดินทางมาถึงยกสุดท้ายนะครับโอ้โหในช่วงพักยกนี่นะครับทีมงานบอกว่าให้เดินต่อยท้องต่อยหน้าเบียดเข้าไปออกมานี่เดินลุยเลยครับยอดมงคล ดูว่าเพชรกาฬสินธุ์ต้องพยายามล็อกเอาไว้นะครับปล้ำในเผาเวลาไปเรื่อยไม่สนแล้วครับเบียดเข้าไปแข้งขวาสวยๆเอาเบียดเข้าไปถ้าช้านี่จะโดนแข้งซ้ายทันทีครับ
อ่ะวิ่งเข้าหาแล้วนะครับยอดมงคลอ่าเพชรกาฬสินธ์ครับพยายามจะเก็บกันอาวุธนะครับอ่าเก็บได้นะครับแต่ว่าอย่ารับเยอะนะครับเจียวไปเจียวมานี่ไม่ไม่แน่ไม่นอนอ้าวเตะหลุดโดนไปเลยครับ
อ๋อนี่ครับโอ้โห มาดีครับซ้ายเมื่อสักครู่นี้ไม่โดนครับโอ้โห อ่าแม่เกมคู่ขี้สูสีอีกครั้งหนึ่งไม่สนครับวิ่งชนเข้าไปเลยครับ
เรียกว่าไม่ยอมนะครับเบียดเข้าไปเวลายังเหลือเอาล็อกได้ไอ้ไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับดูนะครับว่าเพชรกาฬสินธุ์ทีมงานก็บอกว่าให้ขยันออกแข้งยอดมงคลเบียดเข้าหา จะได้ลุ้นได้เชียร์หรือเปล่าเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งครับ
อ่ะโดนไม่โดนโดนไม่โดนครับอ่าพยายามจะเนี่ยครับอ้าวตีตีได้ไหมอ่าตั้งกำแพงกรรมการแยกก่อนครับอ่าเพชรเพชรกาฬสินธ์ก็ถอยแล้วก็รอหวดครับอ่ะยอดมงคลแข้งขวาเอาศอกมาอ่าในในพยายามจะดิ้นมาดิ้นมาอ่าไล่ต่อครับ
โอ้โหนี่ครับมาวิ่งเลยครับวิ่งครับโอ้ยนี่ครับมาจิ้มลำตัวขวางไว้ตีเข้าไป โอ้โห มาแต่ว่ายังดีครับเพชรกาฬสินธุ์มามีโต้มีโต้โอ้นี่ครับมาตอนนี้มาถ้าต่อเนื่องนี่อื้ออึงแน่ครับตอนนี้
โอ้โหสถานการณ์แฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเลยนะครับยอดมงคลเดินต่อยท้องแล้วก็ปล้ำในเพชรกาฬสินธุ์ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับโอ้ออกซ้ายทีขวาทีแล้วก็มีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ดูนะครับได้หรือเปล่าโอ้โห
โอ้ย
ดอกนี้นี่แทงแล้วโชว์เลยครับแช่เอาไว้เลยครับ
อ้าวโค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายครับสี่สิบวินาทีครับแต่ว่าทั้งคู่มั่นใจแล้วครับ
ตอนนี้ครับโอ้โหผลงานเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่มาแต่ว่าท้ายๆก่อนจากนี่ทำเอาหายใจไม่ทั่วท้องด้วยกันทั้งคู่แล้วโอ้โหอ้าว นี่ครับมาฝ่ายแดงครับนักชกจากนครศรีธรรมราชแต่ว่าชื่อเพชรกาฬสินธุ์นะครับสชัยเจริญน้ำเงินก็มาจอมบูเลยครับจอมบูจากโคราชยอดมงคลรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว วันนี้นี่มาถือว่าประทับใจด้วยกันทั้งคู่เลยอ่าตอนนี้มามั่นใจทั้งคู่ห่างกันไว้ห่างกันไว้หมดยกสุดท้ายครับอ่าเดี๋ยวเราดูครับมาอีกอึดใจเดียวใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือครับโอ้โหคู่นี้สุดมันจริงๆนี่ครับโฉมหน้ามาเมื่อกี้น้ำเงินตอนนี้แดง
เอาละครับเดี๋ยวดูการตัดสินนะครับอย่างเป็นทางการกรรมการสายยันเรือนเรือง เดินรับใบคะแนนสุดท้ายนะครับหันไปที่ไหนนะครับ เสมอกันครับโอ้โหคู่นี้ก็ถือว่าชกกันสมศักดิ์ศรีสมราคาจริงๆนะครับไฟหน้านี่ภาคสองนี่ไม่ไกลเกินฝันแน่ครับ